คราวที่แล้วผมก็บอกว่ายังไงก็แพ้
อืม
คือไม่ได้มองว่า อ่า บี จี สู้ไม่ได้นะ แต่มันแค่ภาพรวมอ่ะ มันดูยังไงมันก็ ด้อยกว่า บี ยู ทุกตำแหน่งแล้วกัน
อืมอืม
เปลี่ยนเปลี่ยนทีมซะเปลี่ยนทีมซะ
เปลี่ยนไม่ได้พี่
เขารักไปแล้วไง
แล้วมัน
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้มีคน
เออเขารักไปแล้วไง
เออ
มีคนบอกผมนะทำไมไม่เปลี่ยนทีมไม่
เหรอ
อืม
เออ
ไม่ไม่เปลี่ยนทีมชอบทีมเชียร์
คนมันรักก็มันก็ต้องระบาย
อืมอืม
มันคือมันคือสิ่งที่เรารู้จักทีมนี้มาตลอดตั้งแต่แรกแล้วกัน
อืมอืมอืม
ตั้งแต่เชียร์บอลเลยใช่ไหมอืมสุดยอด
ใช่พี่ผมอยู่คลองสามมาก่อนอ่ะ
อืม
คือเริ่มเชียร์เพราะมันเป็นถิ่นฐาน
อืม อ่านี่เขาเกิดอยู่ข้างสนามบีจีนะ
อืม
ใช่แต่เกิดข้างขนาดกูแล้วแวะอะไรอะไรของมึงวะเนี่ย
ที่เขาเกิดอ่ะ
เออพี่ว่าเป็นรองเรื่องวิธีการ
อืม
อืม
สำหรับพี่อาจจะ
อ่ะแปลว่าแปลว่าถ้าเป็นรองผู้พิการก็คือผู้ฝึกสอนนะสิ
แน่นอนแน่นอน
อืมอืม
เอาตรงถ้าพูดถ้าวิธีการดีๆพี่ว่าสู้บียูได้
อืม ก็ไม่แปลกที่แฟนบีจีเขาจะทนไม่ไหวจริงๆ
ใช่
เพราะว่าโอ้โหตั้งแต่เปลี่ยนนะเทกุมาเนี่ย
อ่าก็นี้ ก็ก็ถือว่าต้องชื่นชมนะ
ชื่นชมใครพี่
ผู้บริหาร
อืม
มันนานเกินไปอ่ะ
อ๋อนั่นไป
อืม
ยี่อ่ะผมตีเลยนะยี่สิบเกมของ
นานเกินไป
ดูทรงแล้วแค้น
เออ เออมันมันสงสัยมันไม่
ไม่ ดูทรงแล้วไม่มีเหตุผลแล้วดูทรงอาฆาตแค้น
เออมันมันมันไม่เอาคุยเรื่อง บี จี ยังระดับแฟนพันธุ์แท้ บี จี มาต้องวิเคราะห์นะอืม เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เป็นช่องกูเป็นช่องกูโดนแล้วโทมัสมุลเลอร์เนี่ย
ผม เอาจริง
ถ้าเป็นช่องกูโดนแล้วโดนกูแล้ว
ก็กูพร้อมกูพร้อมคุยนะเรื่องบีจีเนี่ย
นะ เออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ฟังนี่ใส่นี่นี่
เอา พร้อมคุย
นี่ใส่เสื้อมาฟังกันเนี่ย
อืม
เออกูพร้อมคุย
เนี่ยใส่เสื้อมาฟัง
คือถ้าเป็นโทมัสมุลเลอร์ถ้าอยู่ห้องเจนะพูดไม่ไม่กี่พยางค์เลย
จริง
ไปถ้าไปเดี๋ยวกูถีบไงท่องไงไส้ไป
เอ้นี่ ผมนับไม่ทันเลย
ตามตามที่พี่โทมัสมุลเลอร์เขาขอเลย
เออ
เขาบอกว่ามันต้องคุยสมิธออกแล้วนี่
มันต้องคุยไง
นี่มั่วนะเนี่ยโทมัสมุลเลอร์นี่ไม่รู้อะไรนะสมิธไม่ออกนะ
ไม่ออกไม่ออก
ไปเป็นประธานเทคนิคนะนี่คุณมั่วนะเนี่ยคุณไม่มีข้อมูลนะโทมัส
เออใช่
ไปคุมโค้ชบอยอีกทีหนึ่ง
มุลเลอร์นะ ฮะ
คุมโค้ชบอยอีกทีหนึ่งประธานเทคนิค
ขึ้นไปเหนือกว่าอีกเผื่อจะเหนือประธานสโมสรอีกตอนเนี้ย
โอ้โหเกิน
เออ
เกินไปเกินไป
เอา ขึ้นไปบีจีปทุมแพ้ทรูแบงคอกศูนย์ต่อหนึ่ง
ครับ
คุณบอลบีจีคุณเชิญเลย
จัดเลย
ผมก็บอกตั้งแต่ วันวันคราวคราวที่แล้วผมก็บอกว่ายังไงก็แพ้
อืม
คือไม่ได้มองว่า อ่า บี จี สู้ไม่ได้นะแต่มันแค่ภาพรวมอ่ะมันดูยังไงมันก็ ด้อยกว่า บี ยู ทุกตำแหน่งแล้วกันตัวผู้เล่น
อืมอืม
เดี๋ยวด้อยกว่าทุกตำแหน่ง
เท่ากันใช่พี่
ตัวผู้เล่นเหรอ
ถ้าอ่ะถ้าพี่วางวางชื่อมันมันพอวัดกันได้แต่พอพอเอามาเทียบผลงานนะตอนนี้มัน
อืม
อืม
วัดกันไม่ได้
อืม
อ่ะกองหน้า
อ่า
บี จี มีธีรศิลป์
คือไม่ไม่นับชื่อชั้นนับผลงานนะอ่าอ่า
อ่ะไม่นับบีจี มีธีรศิลป์ธีรศิลป์กับเฮอร์เบอร์ตี้อ่ะ
อืม
ถูกไหม
อ่าอ่าถ้าด้วยฟอร์มนะอืม
อ่ะมัน เอออ่ะตรงกลางทิติพันธ์พิธิวัฒน์
อืม อืม
อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะกองหลังอ่าเอเวอร์ตันกับคาซิโอไซส์มันก็ไม่ใช่แล้ว
อืม อืมเออ
และโก อันนี้ก็เป็นโกที่ clean sheet เยอะสุดในไทยลีกไมเคิลฟาวเคสการ์ดกับทางอ
อืม อ่า
กิติพงศ์
่ากิติพงศ์คือพอเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งอะพี่มันด้อยกว่าทุกตำแหน่ง
อ่า
และ
ในเรื่องของฟอร์มการเล่น
ยิ่งด้อยเรื่องของผู้เล่นปุ๊บมันไปอ้างอิงต่อที่ผลการแข่งขันผลการแข่งขันมันอ้างอิงไปที่ความมั่นใจได้
อืม อืม
มันเลยจบว่าสุดท้าย
อืม
บี จี ก็ ชนะลำบากแล้วกัน
อืมเปลี่ยนเปลี่ยนทีมซะเปลี่ยนทีมซะ
อืม
เปลี่ยนไม่ได้พี่
เขารักไปแล้วไง
แล้วมัน
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้มีคน
เออเขารักไปแล้วไง
เออ
มีคนบอกผมนะทำไมไม่เปลี่ยนทีมไม่
เหรอ
อืม
เออ
ไม่ไม่เปลี่ยนทีมชอบทีมเชียร์
คนมันรักก็มันก็ต้องระบาย
อืมอืม
มันคือมันคือสิ่งที่เรารู้จักทีมนี้มาตลอดตั้งแต่แรกแล้วกัน
อืมอืม
ตั้งแต่เชียร์บอลเลยใช่ไหมอืมสุดยอด
ใช่พี่ผมอยู่คลองสามมาก่อนอ่ะ
อ
คือืเริ่ม
ม
อืม
เชียร์เพราะมันเป็นถิ่นฐาน
อ่านี่เขาเกิดอยู่ข้างสนามบีจีนะ
อืม
ใช่แต่เกิดข้างสนามกูแล้วแวะอะไรอะไรของมึงวะเนี่ย
ที่เขาเกิดอ่ะ
ไม่ใช่คือเราอยู่คลองสามมาก่อน
อ่า
เราก็แค่เอ้ยเห็นทีมเนี้ยชอบทีมเนี้ยมันก็เลย
อืม
มีความผูกพันจนจนได้มาทำงาน
อ่
ครับ
เอ
า
อ
ก็ตามนั้นอ่ะ
แค่นั้นเอง
แล้วถ้ามองมองในมุมของพี่ธงบ้างอ่ะที่พี่บอลก็บอกว่าอุ้ยต่างกันสู้กันไม่ได้เลย
เออ
เออพี่ว่าเป็นรองเรื่องวิธีการ
อืม
อืม
สำหรับพี่อาจจะ
อ่ะแปลว่าแปลว่าถ้าเป็นรองผู้พิการก็คือผู้ฝึกสอนนะสิ
แน่นอนแน่นอน
อืมอืม
เอาตรงถ้าพูดถ้าวิธีการดีๆพี่ว่าสู้บียูได้
อืม อ่าอ่าถ้าวาง
อ่า
สำหรับพี่
วางหมากมานะ
พี่ว่าสู้ได้สำหรับสำหรับพี่สำหรับพี่ไม่ไปลอง
อ่า อืมอืม
ไม่ไปลองไม่ไปลองอาจจะเทียบแล้วเป็นรองฟอร์มนะ
อืม อืมอ่าถูก
อ่า
ฟอร์มเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยวิธีการ
อ่าอ่า
อ่าถูกถูก
ฟอร์มการเล่นมันถูกขับเคลื่อนด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมอืมอ่า
ระบบ
อืม
ระบบดีฟอร์มการเล่นก็จะดี
อืม
อ่า
แต่ถ้าแบบเอาคนที่ขับเคลื่อนวิธีการที่ดีกว่า
อืม
นักเตะก็จะดีกว่า
อืม
อืมก็ชัดเจน
ไม่แต่ถ้าใครดูเกมเมื่อวานเนี้ย มีจังหวะที่แบบเปิดบอลน่ะยังเปิดบอลผิดพลาดไปหูหลายช็อตมากเลยอ่ะจนแบบกล้องจับมาที่แฟนบอลแล้วแบบแฟนบอลโห่อ่ะ
อืม ก็ อืม
เออมันคือสิ่งที่มันตอบ
ก็จังหวะเสียประตูก็สกัดกันไม่ขาดเองอะ
อ่ะใช่
ความไม่เข้าใจ
เคลียร์กันเออเคลียร์กันก๊อกแก๊กเออก๊อกแก๊ก
job ไม่ชัดเจน job job ไม่
ใช่
ก๊อกแก๊ก
ชัดเจนก็คือการบอก job บอกสอนบอกกล่าวใ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ห้ลงไปทำหน้าที่ทั้งรุกและรับน่าจะไม่ชัดเจน
อืม
อืมอ๋อคือปล่อยให้แบบเขาเรียกอะไรจินตนาการของตัวเองไปงี้แบบว่ากว้างๆไงพี่ธงที่เราเคยคุยกันว่า
น่าน่าจะยังไม่ชัดเจนพอ ครับ
assignment หรือว่าอ่างานที่ต้องทำในสนามอ่ะคุณต้องทำอะไรอาจจะพูดกว้างๆไว้แล้วสุดท้ายลงไปมันก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่าตรงไหนคือตรงไหน อ่า คือลูกแรกอะที่เสียมันชัดเจนเลยอะ
อืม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 
ไปวิ่งชนกันเองอะแล้วก็ปล่อยให้ทอมเบียร์ยิงเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วตอมเบียนเนี่ยที่ยิงเนี่ยไม่ได้ว่ายิงเลยด้วยนะ
ตกใจนะ
จบพักปุ๊บ
มี
พักปุ๊บบอลกระดอนเฮ้ยนี่กูได้กูจ่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มี มีเวลา มีเวลานั่งกินข้าวมี
ใช่
มีเวลาทำอะไรเยอะเลยอ่ะ
ใช่ซึ่งแบบโอ้โหมันแบบเออนะก็
เออ
ก็ไม่แปลกที่แฟนบีจีเขาจะทนไม่ไหวจริงๆ
ใช่
เพราะว่าโอ้โหตั้งแต่เปลี่ยนนะเทกุมาเนี่ย
อ่าก็ ก็ก็ถือว่าต้องชื่นชมนะ
ชื่นชมใครพี่
ผู้บริหาร
อืม
ก็ที่ที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนนี่ไง
เลือกเลือกก่อน อ๋อคือกล้าที่จะเปลี่ยน
ไอ้ที่ผ่านมาคือผิดไปแล้ว
อ๋อ
อ่า
อ่าเอาถูกป่ะและ
โอเค
อ่าถูก
จริงๆแฟนบอลทำใจว่าจะจบฤดูกาลถูกต้องไหม
อืมอืม
ถูกต้องไหม
ใช่ใช่
ผมอะทำใจจบไหมผมทำใจไม่จบ
เออ บางคนคิดว่าเห็นข่าวออกมาลากยาวจบฤดูกาลแล้ว
อ่า
อ่าอ่า
อ่าแต่ว่าถึงเวลาจริงแกก็รู้ว่ามันไม่ไหวแกก็ต้องเปลี่ยน
ใช่
อ่ากระแสต่อต้านมันสูงอืมอืม
แกแกก็แคร์แกก็แคร์
ใช่ใช่
อืมอืมอืมนะ
คือแต่แต่แค่แฟนบอลเขารู้สึกว่ามัน มันนานเกินไปอ่ะ
อ๋อนั่น
อืม
ยี่อ่ะผมตีเลยนะยี่สิบเกมของ
นานเกินไป
ดูทรงแล้วแค้น
เออ เออมึงมันสงสัยมันไม่แบบ
ไม่ ดูทรงแล้วไม่มีเหตุผลแล้วดูทรงอาฆาตแค้น
เออมันมันมันไม่เอามันไม่เอาวิเคราะห์แล้วอ่ะ
เปลี่ยนให้แล้วยังไม่
เออมันไม่เอาวิเคราะห์แล้วเออ
เปลี่ยนให้แล้วยัง
ดู
เออ
ยี่สิบเกมชนะเก้า
อ่า
ชนะอ่ะถ้าถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
อ่า อ่า
อืม
ชนะเก้าแพ้สองแต่แม่งเอ้ยเสมอสองแต่มันแพ้ไปเก้า
อืม เสมอสอง
อืม
ถ้าตรงเนี้ยมันยังดูแล้วมันโอเคแต่ถ้าไปเอาไทยลีกอ่ะ
อืม
เออ
อ่า
สิบสามเกม
อืม
ชนะสาม
เออ
เสมอสองแพ้แปด
อืมอันนี้ต้องยอมรับ
อืมอืมอันนี้อันนี้
บ้าไปแล้ว
อืมต้องยอมรับ
ชัดเจนนี่ชัดเจน
รอจนถึงแพ้แปดถึงจะเปลี่ยนซึ่ง มันมันเกินไปไงแฟนบอลเขาเลยรู้สึกว่ามันไม่โอเค
อืมอืมอืม
สุดท้ายอ่ะเปลี่ยนถามว่าดีไหมดีไม่ดีไม่รู้แต่ดีกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
เออเมื่อกี้ยังถามบอลเลยว่า
เออ
แค่นั้น
เปลี่ยนแฟนบอยมาเนี่ยรู้สึกว่า feedback เป็นไงบ้างแฟนบอลอืม
อืม
ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นแต่รู้สึกดีแค่ว่าดีกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง